ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาที่วัด สังฆราชาลาดกระบังครับมางานศพของนายเฉลิมเกียรติ ถาวรพรครับ เป็นน้องครับน้องโจ้ครับเป็นการ์ดนปชนะเพิ่งเสียวันที่สิบเก้าแล้วก็มาแสดงอะไรกันนะครับ เดี๋ยวจะมีขอสัมภาษณ์พวกทีมงานของนปชครับของการ์ดของจริงครับตรงนี้ครับแป๊บนึงครับ สวัสดีครับ มาขยับมาใกล้หน่อยมามาล้อมวงคุยกันหน่อย วันนี้ขอแนะนำตัวนิดนึง
คือผมกบนะครับ กบณรงค์ศักดิ์สายจันทร์เป็น พี่เลี้ยงบุญธรรม ของโจ้ เฉลิมเกียรติถาวรพร ที่เสียชีวิต ก็คือเริ่มต้นจากการ เข้ามาเป็นกาด ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่สนามหลวง แล้วผมก็ ก็คือได้อยู่ร่วมกันมาแล้วก็เป็น กินน้ำร่วมสาบานร่วมกันมา ก็คือมีอยู่สามคน ก็คือพี่เนตร แล้วก็
พี่เนตร
แล้วก็ผม คือส่วนตัวแล้วไม่ คือบอกว่าเป็น พี่น้องร่วมสาบานแต่ไม่ได้เป็นญาติ แต่คือพอน้องมันเสียชีวิต ไม่มีใคร ที่จะมาช่วยตรงนี้ผมก็เลยรับ เข้ามาเป็นเจ้าภาพ
ก็วันวันนั้นได้ข่าวพอดี อยู่ทำงานอยู่ที่กองบินคราวนี้ว่ามี มีพรรคพวกเรานะโทรมาบอกผมบอกว่าพี่มโนกไอ้น้องโจ้เสียแล้ว อยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถี เออป่วยก่อนป่วยหนักก่อนตอนแรกใช่ไหมอ่า
เรื่องของเรื่องอะนะ น้องเขา อ่า คือ ในทางร่างกายเขาแล้วอะ เป็นคนที่ถ่ายเลือดอยู่ตลอด แล้วก็พอดีเข้ามาเป็นกาด พอถูกสลาย มันมีผลต่อเนื่องตั้งแต่ ประมาณ สองเดือนหลังจากที่ผมพาเขาหนีจากการสลายชุมนุมนะ ผมก็พาเขาหนีไปที่ ประจวบ ก็ไปทำงานก่อสร้าง คือผม เป็นผู้รับเหมานะเล็กๆนะแล้วก็
สรุปพวกเราก็ทำมาหากินน่ะแต่ว่ามาโดนมาเพื่อประชาธิปไตยแล้วก็มาโดนใส่ร้ายป้ายสีก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนก็อยากอยากให้เล่าให้ประชาชนน่ะว่า พวกเราเนี่ยมาอย่างนี้แล้วก็ทำไมมาใส่ร้ายเราอะไรเงี้ยพี่
จริงๆแล้วเรามาร่วมชุมนุมกันนะ คือในแนวทางจริงอะ ถ้ามัน มีความเป็นธรรมของสังคม ของ พรรคการเมืองแล้วก็ของ การเล่นการเมืองที่ถูกต้องพวกผมคงไม่ออกมากันอย่างนี้ ผมเห็นความไม่เป็นธรรม ของ พรรคการเมืองของประเทศเนี้ย คือให้ร้าย แล้วก็ทำในสิ่งที่ ไม่น่าจะทำ คนที่ถูกเอาไปเป็นคนผิด นะ เอาคนผิดมาเป็นคนถูกไม่ได้ ผมก็เลยต้องออกมากัน
ฝากอะไรให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพราะว่าตอนนี้ จริงๆเราเป็นรัฐบาลแล้วใช่ไหมทำไมไม่ดูแลพวกเราเท่าที่ควรเพราะว่าผมได้ข่าวมานะว่าผมเป็นนักข่าว ได้ข่าวมาว่า เลี้ยงแบบบุฟเฟ่หากินเองทิ้งๆขว้างเนี่ยอยากให้ฝากอะไรถึงผู้หลักผู้ใหญ่เพราะว่าผมเห็นแล้ว ภาพดีนะแต่เวลาทำงานผมว่า ยังต้องปรับปรุงครับฝากให้เขาหน่อย
ก็คือ กราบเรียนทุกท่าน นะ ของ พรรคเพื่อไทย หรือพรรคพลังประชาชนหรือพรรค ของเราทั้งหมด น้อง โจ้เนี่ย ไม่เคยเรียกร้องอะไรเลย เขาไปต่อสู้ร่วมกับผมเนี่ยเขาก็ไม่เคยมีใครมาดูแลอยู่แล้วนะ มีสามพี่น้อง ที่ช่วยเหลือเจือจุนกันมาตลอดแล้วก็มีพี่ๆนะ ที่เคย หยิบยื่นช่วยเหลือกันมาแบบ ตามตามมีตามเกิด ก็ไม่ ฝากบอกผู้หลักผู้ใหญ่ ว่าถ้า แนวทางของกาด ที่เขาต่อสู้มาแล้ว ต้องจบแบบไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแล มันก็ไม่สมควรควรจะมาดูแลเขามั่ง
ก็ก็ฝากครับอยากให้ดูแลกันหน่อยนะครับ ก็ คือ เรามาช่วย ประชาชนใช่ไหมแล้วก็โดนโดนใส่ร้ายด้วยแล้วก็ ลำบากด้วย ก็ ฝาก แล้วฝากอะไรให้ประชาชน
แนวทางประชาธิปไตย ต้องอยู่ร่วมกัน คนเสื้อแดง กาดเสื้อแดง ต้องยืนอยู่คู่กันไปตลอด ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้นะผมขอบอกว่ากาดเสื้อแดง และมวลชนเสื้อแดงต้องยืนอยู่ ไปด้วยกันคู่กัน โดยที่ว่า กาดเสื้อแดงเนี่ย เขาไม่ได้ร้องอะไรนะเขาไปทุกคนเนี่ย เขาไปช่วยเหลือ นะ เขาเข้ามาทำตรงนี้ พอทั้งหมดแล้ว ทุกคนที่ต้องหลบหนีทุกคนที่ต้องป่วย ผมอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย เข้ามาดูแล ครับผม
ชัดเจนครับก็อยากให้ช่วยกันดูแลครับเพราะว่าที่พวกเขามาช่วยเนี่ยก็คือ ช่วย เพื่อไทยครับพูดตรงๆก็ขอให้ดูแลกันอย่างจริงจังครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ